มีถามเข้ามาหลังไมค์เยอะนะครับว่า คลิป Reels เนี่ยจะสร้างยังไง จะเปิดการสร้างรายได้กับคลิป Reels ยังไง ผมจะขอถามกลับนะครับว่า คุณสามารถที่จะทำคลิปวิดีโออะไรก็ตาม ที่จะมีคนชมคลิปคุณสักประมาณหมื่นวิวไหม พอถามกลับอย่างนี้แล้ว เราก็จะเริ่มคิดว่า เออ แล้วฉันจะทำคลิปอะไร คนถึงจะดูเป็นหมื่น เราจะไม่ได้พูดถึงคลิปหลักร้อย หลักพันนะครับ ที่โค้ชต่างๆ มาบอกว่ามียอดวิวหลักร้อย ก็สามารถสร้างรายได้ได้ สร้างได้ครับ แต่เงินที่มันขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เซนต์ ซึ่งมันไม่ถึงหนึ่งเหรียญ ซึ่งเงินที่จะได้ถึงหนึ่งเหรียญเนี่ย ยอดวิวมันต้องหลักหมื่นขึ้นไปนะครับ แล้วก็มาตรฐานของการสร้างรายได้ในคลิป Reels คลิปนั้นต้องปังหรือเป็นคลิปไวรัล ตอนนี้บางคนมีคลิปไวรัลเป็นแสนวิวเป็นล้านวิว ก็ยังเปิดไม่ได้ เพราะความรู้ที่ไม่ได้ศึกษามาตั้งแต่ต้น อาจจะเคยลงคลิปมั่วนะครับ ลงเพลงลงอะไรบ้างทำให้ตัวเองยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ ตรงนี้ก็ต้องไปลบคลิปเก่าๆทิ้งซะก่อนนะครับ อันดับแรกเลยสำหรับคนใหม่ก็คือว่า ถ้าจะสร้างรายได้จริงๆจังๆ คุณโพสต์ Facebook ต่อวันกี่โพสต์ ตอบคนที่มาคอมเมนต์กี่คน ถึงขั้นนี้นะครับ เราต้องจริงจังตรงนั้นก่อนว่าเรามีปฏิสัมพันธ์กับใครบ้างหรือยัง ถ้าเริ่มมีแล้วเริ่มอยากจะทำแล้ว ค่อยไปคิดว่าฉันจะลงคลิปเกี่ยวกับการทำอาหารหรือว่าทำกิจกรรมแบบนี้ให้คนอื่นได้รับประโยชน์จากฉัน คลิปพวกนี้จะเป็นคลิปที่มีคุณภาพ ถึงจะมีแค่สิบคลิป แต่ถ้ายอดวิวมันเป็นแสน มันก็จะสามารถทำให้เราผ่านเกณฑ์ของ Facebook Reels ได้ แต่ถ้าเราลงคลิปสเปะสปะ ไม่มีที่มาที่ไป ถึงจะมีเป็นร้อยคลิป คนไม่ดูมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเริ่มสร้างรายได้ เราต้องเริ่มจากตัวเองก่อน เราต้องวางแผนในการทำงานให้เป็นขั้นเป็นตอน แล้วถ่ายทอดสิ่งที่อยากนำเสนอออกมาแบบมีคุณภาพ แล้วค่อยมาถามว่าต่อไปจะทำอะไรหนึ่ง สอง สาม ตอนนี้เคลียร์ตัวเอง เคลียร์ความคิดให้ได้ โอเคนะครับ คนใหม่ฝากไว้ครับ